สวัสดีครับพี่น้อง พามาชมปลาสวายครับผมในบ่อเลี้ยง ให้อาหารพวก ขนหมูครับผม ขนหมูหนังหมูเศษ จากการทำหมูเนาะพวกเลือดพวกอะไรครับ เป็นบ่อกำนันครับบ่อกำนัน ข้างๆคลองครับที่ผมมาดักขายครับผม เต็มเลยครับเยอะบ่อนี้มีแต่ปลาสวายครับปลาสวาย เลี้ยงปลาสวายได้มา2 ปีแล้วครับแต่ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็ แกก็ไม่ได้ให้อาหารอะไรมากมายครับก็ให้เฉพาะขนหมูครับผม ปลาสวายภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผม ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ปลากินม่วนเลยครับ กินเศษพวกขนหมูที่ เขาเอามาเลี้ยง เอามาให้นะครับ กินม่วนเลยครับ ก็ตัวประมาณ 7-8 ขีดครับผมเกือบไซส์โลแล้ว บางตัวน่าจะ 3-4 โลแล้วครับ เลี้ยงเยอะการกินอาหารก็จะไม่ทันเท่าไหร่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับบ่อนี้ ปลาสวายติดเยอะครับ ดูปริมาณการ ออกมากินเหยื่อเนาะ ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายครับ สวยงามครับ ใครมีพื้นที่ที่ว่าว่างเปล่าก็ทำบ่อปลาครับผม เลี้ยงปลา ถ้ามีแม่น้ำ มีน้ำใกล้ๆครับ ไม่ลำบาก น่าเลี้ยงครับผม เลี้ยงปลาในบ่อนี่คือลงทุนน้อยแต่ได้กำไรงามครับ ถ้าลงทุนเยอะมันก็ได้เยอะครับ เป็นเงาตามตัวครับ แต่ก็ค่าอาหารก็ จะเยอะหน่อยเนาะ หักลบเบ็ดเสร็จ ค่าลงค่าลากค่าวิทย์ น้ำมัน ก็อยู่ได้ครับปีปีหนึ่ง การเลี้ยงปลา ลงทุนเยอะครั้งเดียวครับ ปีแรกเนาะทำบ่อปีแรกก็จะลงทุนเยอะหน่อยเนาะ ปี 2-3 ปีต่อมาก็ทีนี้ก็เอากำไรแล้ว หักแต่ค่าอาหารแล้วก็ หักค่าพันธุ์ การเลี้ยงดูก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ปลาสวาย ก็เป็น ปลาเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งครับผมที่คนนิยมกินนะครับ ถ้าปลาเข้าตลาดก็ไซส์ประมาณโล2โลครับอยู่ประมาณนี้ครับผม ตลาดต้องการครับถ้าใหญ่กว่านั้นก็จะ ราคาก็จะถูกลงครับผม ปลาไซส์โล2โลเนี่ยก็ได้ราคาอยู่ครับ พ่อค้าแม่ค้าเอาไปขายก็ ตัวหนึ่งก็30-40 บาท50 บาทเนาะ มันก็ได้กำไรอยู่ เต็มบ่อ บ่อนี้ก็ประมาณ4 ไร่ครับบ่อนี้ แต่มันยาวครับยาวไปนู้นครับ เป็ดรวมประมาณ4 ถึง 5 ไร่ครับ เป็นแบบหัวแหลม เขาจะดัน มาลึกอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่ปลาอยู่เนี่ย ฝั่งนู้นไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ดันสโลปลงมานี้ ให้ปลามาหากินอยู่แถวนี้แล้วก็ไปพักผ่อน ฝั่งนู้นเนาะ แต่ถ้าพวกปลาสวายครับถ้าให้อาหารอยู่ตรงไหนก็มาแต่ตรงนั้นครับ มาออกัน ส่วนน้อยที่จะลัดจรไปหากินที่อื่นนะ ไกลๆไม่เข้ามาถึง ตรงที่เขาให้อาหาร ครับ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นเนาะ ปลาสวายครับ ยามมันเข้ากินก็โอ้เข้าเป็นฝูงอย่างนี้ ถ้าเป็นบ่อธรรมชาติมันก็ผุดเป็นระนาวเลยแหละบุมบัมบุมบัม ถ้าบ่อเลี้ยงก็กินอย่างนี้ครับม่วน เหมือนปลาตะเพียนครับเข้ากินเหมือนปลาตะเพียน ปลานิล ถ้าใครเคยเลี้ยงปลาตะเพียนก็รู้ดีครับ ถ้าให้อาหารเนี่ยจะหัวจุ่มกันเลยครับผม ปลาสวายก็เช่นกันครับ ยอดครับ สวยงาม ผมจะถ่ายให้ตั้งนานแล้วครับผมไม่ได้ถ่ายครับ บ่อนี้ เป็นการเลี้ยงปลาสวาย ล้วนๆครับปลาสวายล้วนๆเป็นบ่อของกำนันแต่กำนันแกก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ทีนี้ก็เหลือแต่แฟนแกนะ แฟนแกก็เอามาปล่อยแต่เป็นผู้ใหญ่แฟนแกก็เป็นผู้ใหญ่นะ เป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน <coughs> สวยครับ กินกันเพลินเลยครับผม ถ้ามีอาหารเม็ดโยนให้โอ้โห หัวนี่โผล่ มุ่นกันเลยครับ สวยงามครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ออกมาให้ท่านชมครับผม อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ดี แต่ก็มีสาระครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับ